ไป ไปลุก ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้า ไปแล้วอย่าไปชนตะกร้าผ้าแม่ข้างนอกนะ เดินเหมือนขี้คาตูดเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับตะกร้าผ้าแม่ค่อยๆไปค่อยๆไป ไป ไป มา ไปเลย อะไรอ่ะ มานี่มานี่มานี่ มา ใส่รองเท้าหน่อยไม่ค่อยได้ใส่ไงฮะ ใส่รองเท้า
ฮู้ฮู้ฮู้นี่คืออะไร
ฮูฮูฮูคือทำไม ใส่รองเท้าแล้วทำไม แล้วไปเที่ยวไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ใส่รองเท้าแล้วเคยไปข้างนอกไงคะไปหาหมออย่างเงี้ย ไม่ไปไหนแม่ทำกาแฟให้กินก่อน แล้วป้าดูผลไม้มาให้ลูกปะคะ อ้าวลูกอดอีกแล้วมีแต่ผักกาดขาวนะ กินผักกาดขาวนะ โอเคป่ะ โอ้ยนั่งอยู่ตรงป้าเลยใช่ป่ะงั้นแม่ไปทำกาแฟก่อนนะ แม่ทำกาแฟก่อนนะ เข้าใจไหมรออยู่แค่ตรงนั้นไม่ต้องมาครัวไปรอกับป้าก็ได้ไปเดี๋ยวแม่ทำให้แม่เอาผักกาดขาวให้ มาได้ เอาไป ไปหาป้าเลยไปหาป้าเลยนะ เก่งมาก เสร็จภารกิจนางแบบแล้วค่ะก็ต้องคล้องน้องไว้ที่โต๊ะนิดนึงเพราะว่าอะไรปะอากาศมันร้อนมากแล้วน้องเดินไปทั่วเนี่ยลิ้นมันจะบานๆแบบนี้รอเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านแม่กินกาแฟแป๊บหนึ่ง แล้วให้อันนี้ไปแทะเอาไปค่าตัวไปวันนี้กินผัก ไปเลย นั่งลง เนี่ย แทะแทะอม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  เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเบาๆสิลูกช้าๆแก้ร้อนค่ะแก้ร้อน หมดแล้วนะเดี๋ยวแม่สั่งแตงโมไปแล้วให้ป้าซื้อแตงโมมาเนาะ อ่ะได้ไหม เอาเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน โอเคเดี๋ยว เฮ้ยหล่นเลยโอเค